เราเหนื่อยมากเราไม่เราพูดอะไรมากทุกวันเหนื่อย เวลาเทศเนี่ยเหนื่อย ในขณะที่เทศมันก็เป็นของมันไป พอจบแค่ยองเหนื่อย ในขณะเทศมันก็ทำงานปัจจุบันของมัน มันก็ไม่สนใจ นอกจากโลกนี้มันจะแยบขึ้นมาเตือน ถ้าธรรมดาแล้วมันจะเรื่อยเรื่อย จบลงแล้วก็เหนื่อยแล้ว ข้าวเทศ เทศเรื่อง เรื่องเรื่องก็เป็นไปตามเนื้อคำ เนื้อธรรม สูงขึ้นละเอียดเท่าไหร่ละเอียดเข้าไปเท่าไหร่ เครื่องมือจะหมุนไปเร่งก็เร่งเข้า ลมก็ ใช้มากขึ้นมันเป็นธรรมชาติของมัน ลมก็แรงขึ้น ใช้ประกอบพอดีพอดีกันในธรรมชาติของมัน ลมก็ใช้แรงขึ้น เสียงมันก็ ดังขึ้นเข้มข้นขึ้นนะ ทุกอย่าง มันเป็นไปพอดีกันนั่นแหละ ถ้าธรรมะธรรมดาธรรมดามันก็ธรรมดา พูดออกมาก็ธรรมดาไป ธรรมะ ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป อากัปกิริยาของซุ้มของเสียง ของลมอะไรนี่มันจะแสดงของมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอเป็นธรรมะสูงสูงสูงสุดแล้วพุ่งเลย ยืนมันจะหายใจไม่ทัน พูดมันตรงจากความจากความจริงคือพลังของธรรมพุ่ง หนุนทุกอย่างออก เพราะนั้นบอกว่าพูดแทบไม่ทัน คือไม่ไม่ทันใจไม่ทัน คำที่ผลักดันออกมา นี่คือคำภาคปฏิบัติ ภาคปริยัติจะพูดธรรมะขั้นไหนก็ ถ้าเป็นการเป็นคำบอกเล่าธรรมดา คำบอกเล่าไปเรื่อยๆเล่าตั้งแต่ต้นไปนรกอเวจีขึ้นมา เล่าขึ้นมาแดนมนุษย์แดนสัตว์ก็เล่า เพราะตำราท่านเขียนไว้อย่างนั้น คือเป็นความเป็นคำเล่าเรื่องไปเฉย คำเล่าเรื่องคำบอกเล่าไปเรื่อยๆจนถึงนิพพาน ตามตำราท่านเจาะแจงไว้ก็เป็นคำบอกเล่าตั้งอยู่ไป นี่คือ ภาคความจำ จะต่ำจะสูงก็เป็นคำบอกเล่าด้วยกัน ไม่มีคลื่น สูงต่ำไม่มีสูงต่ำก็บอกเล่าสูงต่ำธรรมดาคลื่นที่ก็กระทบตาม ความสูงต่ำไม่มี ภาคภาคปริยัติ พูดไปถึงไหนก็ เป็นคำบอกเล่าธรรมดาไปเรื่อยๆเป็นธรรมดาไปตลอด เพราะเจ้าของไม่เห็นเจ้าของไม่รู้ เพื่อจะความจำหมายเฉย เช่นอย่างว่า เขียนบอกว่า น้องเขียนหนังสือบอกว่านี่ เสืออยู่ในป่าละเมาะนี้ เสือร้าย ไม่ คอยกินคนตลอดเวลา ใครอยากตายก็ให้เข้าไป อันนี้เวลาอ่านก็อ่านว่าเสือร้ายมาคอยกินคนตลอดเวลา ใครอยากตายก็เข้าไปก็อ่านธรรมดา มันไม่สนิทกับเสือร้ายเข้าใจไหมเพราะเป็นคำบอกเล่า เสือร้ายก็อย่างนั้นก็เป็นเสือร้ายเราก็เป็นเราบอกเล่าธรรมดาไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นใช่ไหมอ่ะ ถ้าเป็นภาคก็จะบอกว่าเสือร้ายอยู่อย่างนั้นมันอยู่จริงมันเห็นจริงๆนะ ว่าเสือร้ายมามันเห็นจริงๆมันโดดผางเลยนี่เป็นคลื่นคลื่น คลื่นของธรรม เพราะมันพูดอะไรเห็นจริงๆไม่ได้พูดหลอกลวง ไม่เป็นคำบอกเล่าอย่างที่พูดนี่ยกตัวอย่างได้แล้ว เพิ่มอย่างเสือร้ายว่ามันอยู่ในป่าละเมาะ มันคอยกัดคนกินอาหาร เวลานี้เขากำลังหิวโหยมากใครอยากตายก็ให้เข้าไปก็บอกเล่าไปเฉย เสือร้ายก็เสือร้ายแล้วก็อันนั้นก็ไม่เห็นตื่นเต้นอะไรนะ ถ้าเป็น หลักความจริงคือไปรู้เห็นเอง แล้วมันจะเป็นยังไงยืดขึงเลย เนี่ยจิตที่รู้ธรรมก็เหมือนกัน คือท่านบอกว่ายังไงเป็นความจริงล้วนๆล้วนๆ ที่เราไม่เห็นได้ยิน แต่ชื่อแต่นามแต่เรื่องราวเฉยแล้วก็ไม่กลัวไม่กล้า เราไปเห็นจริงๆแต่สิ่งที่น่ากลัวกลัว ทันทีสิ่งที่น่ากล้ากล้าหาญทันทีเนี่ยทั้งกล้าทั้งกลัวเป็นคลื่นทั้งนั้นแหละ ก็อยู่ในหัวใจปึ๋งปึ๋งเรื่องเรื่อง ธรรมะขั้นสูงเท่าไหร่เท่าไหร่ มายิ่งประจักษ์ยิ่งละเอียดละออยิ่งอัศจรรย์นั่น มันอยู่กับหมุนประจำนั่นแหละ ผางผางผางไปเลย นี่เราภาคปฏิบัติในท่านทั้งหลายจำเอาไว้เสียไอ้หลวงตาบัวตายจะไม่มีใครพูดนะพูดจริงๆนะ เราไม่ยกตนข่มท่าน แล้วก็บวชมานานก็ยังไม่เห็นใครมาพูดออกสนาม เอาอย่างที่เราพูดเรื่อยมาในระยะสี่ปีนี้ อันนี้เราพูดธรรมะทุกขั้น ให้พี่น้องไหนฟังทั่วถึงกัน ตั้งแต่ขั้นพื้นพื้นจนกระทั่งขั้นวิมุตติ พูดหมด นะ ไม่ได้พูดเป็นคำบอกเล่านะ เป็นพูดพูดคำที่เจอมาจริงๆนี่นะนี่นะเรื่อยนี่นะนี่นะเรื่อยเลย เพราะงั้นการเทศนาว่าการจึงเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆ ตามขั้นของธรรม ถ้าทำเป็นพื้นออกไปพื้นพื้นพอทำสูงขึ้นทั้งนี้ขยับเรื่อยขยับตามกันเรื่อย เครื่องเรียกว่า เครื่องร้อนขึ้นเรื่อยๆ ธรรมะสูงให้เครื่องร้อนไปเรื่อย พุ่งพุ่งพุ่ง อย่าง เราเราเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็มี โรคหัวใจ มันคอยเตือน คืออันนี้แหละกระตุกนะ เวลาเรื่องธรรมะขั้นสูง เรื่องธรรมะขั้นสูงมันออกรุนแรง ถ้าว่าน้ำก็เรียกว่าจะเปิดกันทั้งถังเลยมันก็พุ่งใหญ่ด้วย เปิดกันทั้งถังกับเราเปิดเป็นช่องเล็กๆน้อยๆมันต่างกันนะ น้ำเปิดแคบๆก็ได้เปิดใหญ่ก็ได้เปิดเลยเปิดจนว่าทั้งถังเลยมันก็พุ่งของมันเลย นี่ธรรมะจะให้ออกมากออกน้อย ตามที่จะเปิดออกไปสิ่งเพาะปลูกอะไรบ้างรสอะไรบ้าง อะไรสมควรกับน้ำมากน้อยเพียงไรมันออกพอดีพอดีพอดี มาถึงขั้นที่ควรจะพุ่งทีเดียว รออยู่ปากคอกแล้วนั่น ถ้าเป็นวัวอยู่รออยู่ปากคอกแล้วเปิดคอกปึ๋งทันทีออกเลยฮะ เนี่ยทำพระพุทธเจ้า ท่านสอนอย่างท่านสอนเป็นเจ้าคีทั้งห้า มีที่ไหนว่าคำว่าศีล ท่านไม่ได้สอนศีลอืม สมาธิท่านก็ยังไม่สอนแต่มันเริ่มกลมกลืนกันไปกับเรื่องปัญญาพระเวเมภิกเวอันตาวไปเกเสวิตบา ขึ้น วกามิขานุจาริโย และอัตตกิยมัฏฐานโยทั้งสองอย่างนี้ผิดทั้งนั้น มัชฌิมาปฏิปทาพุ่งเข้าไปตรงกลาง ท่านไม่ ทั้งทั้งที่ศีลก็มีนั่นแต่ท่านไม่กล่าวถึง ศีลกับธรรมมันก็อยู่ในหัวใจดวงเดียวกันกล่าวว่ายิ่งกับเตือนถึงกัน นี่แหละจะเวไม่รู้ก็เวขึ้นไปแล้ว ตลอด ตลอดกันในธรรมจักรกับวัฏฏะสูตรมันไม่กล่าวถึงศีล นั่งสมาธิท่านไม่กล่าวไม่กล่าวเพราะมันกลมกลืนแต่ท่านเอาปัญญาเป็นหลักใหญ่ ปัญญา สมาธิสีสมาสังกปร นั่นแหละปัญญา ขึ้นพุ่งพุ่งที่พวกศีลพวกสมาธิมันก็อยู่ในนั้นหมด ในมรรคแปดทั้งหมด นี่ มันก็ไปด้วยกันเลยพุ่ง มีตัวพระแล้วนี่ พอวันต่อมาหลังหลังจากนั้นว่าว่าหลังจากนั้นมาประเทศอรัต อนัตตลักษณสูตร อนิจจังทุกขังอนัตตาให้ปล่อยวางทั้งหมดแล้วคราวนี้ปล่อยแล้ว จับมาดูโทษของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างให้เห็นโทษทั้งคุณทั้งโทษ การมาด้วยขันธ์การโยกอัตตาที่รับฐานโยกนี้เป็นเรื่องของโทษล้วนๆไม่มีคุณ มัชฌิมาปฏิปทานนี่เป็นคุณล้วนๆไม่มีโทษแทรกเข้าไปพวกนี้ ให้เห็นชัดอย่างนี้แล้วจากนั้นก็ทุกขังอนิจจังอนัตตา ขึ้นไปเลยในอนัตตอนัตตาแล้วก็น่าสู่เทศใจรักเท่านั้นให้ปล่อยให้ปล่อย เห็นชัดๆแล้วเอาปล่อยซึ่งเอาปล่อย ทั้งก็ปล่อยหมดโดยสิ้นเชิงด้วย อนัตตลักษณสูตรที่ท่านจะบอกออกอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนนั้นก็ท่านก็บอก เช่นอนุบุพพิกถาห้าเนี่ยเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องสวรรค์เนคขมะ อาทินพเนคขมะไปเป็นชั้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 นไป เหมือนเครื่องบินเหินฟ้า ขึ้นแต่พื้นก็ขึ้นสูงเรื่อยเรื่อยเรื่อยตั้งแต่ทานแต่ศีล สวรรค์ อาทินพ จากนั้นประกาศเนคขมะออก เป็นชั้นๆขึ้นไป อย่างนั้นท่านก็กล่าวไว้ในชุมนุมชนและสัตว์โลกที่จะควรนับธรรมะโดยลำดับท่านก็สอนเป็นผู้โดยลำดับ ผู้ที่พร้อมแล้วที่จะออกโดยถ่ายเดียวก็ ขึ้นเลย เรื่องปัญญาไปเลยอย่าง นี่ธรรมะภาคปฏิบัติท่านพร้อมทุกอย่างในหัวใจท่านพร้อมหมด เพราะฉะนั้นท่านเทศอะไรไปจึงไม่มีบกพร่อง ที่จะแก้ว่าเอาเทศคราวก่อนนั้นผิดไป เทศคราวนี้จึงถูกมาแก้ใหม่อย่างนี้ไม่มีอะไรวะ มา โธ่มันยังไงตะกี้นี่มาจากกุมวาแล้วมักอะไรอย่างนี้วะโธ่โธ่โธ่ ฮ่าไปไหนล่ะเงียบแล้ว ธรรมะภาคปฏิบัติกับภาคปฏิบัติมันเหมือนเป็นคนละโลก นี่ถ้าเราไม่ได้เรียนใครก็ว่าหลวงตาเนี่ยอุตริ มาทั้งโคตรหลวงตาแล้วนะ แต่เราเรียนมาเต็มเหนี่ยว เต็มกำลังความสามารถของเราที่ภาคปฏิบัติก็แบบเดียวกันอันนี้มันก็รับกันได้ทันทีทันทีแยกแยะตรงไหนได้ทันที ภาคปฏิบัติเป็นภาคบอกเล่า สายทางเดินทั้งละทั้งบำเพ็ญนั่น ภาคปฏิบัติเป็นภาคที่ก้าวเดินตามก้าวเดินเพื่อละเพื่อบำเพ็ญ มันก็เห็นทั้งสิ่งที่จะละเห็นทั้งสิ่งที่จะบำเพ็ญมันเห็นทั้งสองทั้งสอง มันก้าวไปทั้งสองก็ไปเจอตัวจริงเข้า ตัวจริงเข้าตัวจริงเข้านี่ภาคปฏิบัติเจอตัวจริงนะ ไม่ได้เจอแต่คำบอกเล่าเหมือนปริยัติมันต่างกัน มีเวลาภาคปฏิบัติจับเข้าเหนียวแน่น ขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยทุกสิ่งทุกอย่างก็แม่นยำไปตลอดแน่นหนามั่นคงตลอดละเอียดไปตลอดแม่นยำไปตลอดอย่างนั้นนะภาคปฏิบัติ เพราะงั้นท่านพระพุทธเจ้ามาสอนโลกจึงไม่มีคำว่ารู้คำคำท่านสอนด้วยความรู้แจ้งตลอดทั่วถึงหมด ดึงออกมาอันไหนร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเห็นด้วยกันไม่ว่าหยาบละเอียดอะไรเห็น เหมือนกันหมดเสมอกันหมดเลยเพราะงั้นจึงหยิบยกออกมาพูดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามธรรมขั้นนั้นๆหรือกิเลสประเภทต่างๆธรรมขั้นต่างๆท่านจึงพูดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจากหัวใจท่านประมวลมาไว้หมดแล้วนั่นเนี่ยทำนาปริยัติปฏิบัติ ศาสนาเราถ้ามีแต่ปริยัติมันก็มีแต่แปลนบ้านแปลนเรือน ไม่มีตึกรามบ้านช่องเพราะไม่เอาแปลนออกมากลางปลูกบ้านปลูกเรือนมันก็ไม่มีผลประโยชน์อะไร มันก็มีแต่แปลนเต็มห้องเรียนปริยัติมา เต็มหมดพระไตรปิฎกมันก็มีแต่แปลนพุทธศาสนาเต็มหัวใจคือความจำเต็มหัวใจนั่นแหละ ไม่มีศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติหลุดพ้น ประจักษ์หรือว่าใจที่บรรจุไว้เลยไม่มี มีแต่ความจำความจริงคือเป็นความจริงที่ตัวเองได้รู้ได้เห็นจากภาคปฏิบัติซึ่งนำจากปริยัติมาเป็นแบบแปลนผังก้าวเดิน พอก้าวเดินตอนนั้นมันก็รู้ก็เห็น เหมือนอย่างเราลากแปลนออกมาจะปลูกบ้านปลูกเรือนตึกรามบ้านช่องขนาดไหนเอากี่ชั้นกี่ห้องกี่หาบ ไหนเอาแปลนมากลางฟ้าก้าวตามนั้นมันก็สำเร็จเป็นรูปร่างขึ้นมาเป็นบ้านเรือนขนาดนั้นๆเรื่อยมาจนกระทั่งสำเร็จ เป็นบ้านเป็นเรือนโดยสมบูรณ์นะ อันนี้ก็ พระไตรปิฎกก็คือแปลนแห่งพุทธศาสนาแปลนแห่งมรรคผลนิพพาน ทุกอย่างอยู่นั่นหมดเลย กลางมาอันไหนควรแยกออกตัดออกปัดออกอะไรควรเสริมเสริมเข้าเสริมเข้าเรื่อยเรื่อย อย่างนั้น นี่ก็ส่งมรรคส่งผลนะพี่ปฏิเวทคือผลของงาน รู้แจ้งว่า ผลของงานวันเราเนี่ยเวลานี้ได้ขนาดไหน มันก็เห็นอยู่ด้วยตา เช่นขุดร่อง ดินที่จะเทคานเทเสา มันเป็นร่องขุดลงไปก็เริ่มเห็นแล้วเป็นร่อง เริ่ม ผูกโครงเหล็กก็เห็น เอาโครงเหล็กวางลงก็เห็นนี่เป็นปฏิเวทเห็นเห็นเห็นเป็นลำดับนี่เรียกปฏิเวทผลออกมาพอปลูกสร้างเสร็จขั้นนี้ก็เห็นชัดเจน นี่ได้เทคานเรียบร้อยแล้วก็เห็นประจักษ์ แล้วขึ้นต้นเสาขึ้นคือขึ้นไปอะไรมันก็เห็นขึ้นไปลำดับนี่เรียกปฏิเวท เห็นตามสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาจากภาคปฏิบัติท่านเรียกปฏิเวท ศาสนาของเราจึงมีทั้งปริยัติคือแบบแปลนแผนผัง ปฏิบัติคือการก่อสร้าง บ้านสร้างเรือนเทียบกับการปฏิบัติของตนเอง ปฏิเวทมีผลขึ้นมาอ้อสมาธิสงบใจเป็นอย่างนี้นะสมาธิขั้นนี้เป็นอย่างนี้สมาธิขั้นนี้เป็นอย่างนี้เห็นเป็นลำดับตลอดถึงปัญญาก้าวออกเดินก็เห็นแก้กิเลสได้ชนิดนั้นชนิดนั้นเป็นลำดับลำดาไปมันก็เห็นประจักษ์ นั่น เนี่ยทางภาคปฏิบัติมันเห็นประจักษ์อย่างนั้นนะ เรื่อยเรื่อยเรื่อยเห็นประจักษ์ไปลำดับเนี่ยปฏิเวทแทรกไปด้วยกัน พอสีพอสมาธิพอปัญญาก้าวขั้นไหน จิตใจก็รู้รู้รู้ จนกระทั่งวิมุตติหลุดพ้น จากภาคปฏิบัติปฏิเวทก็รับยืนยันเลยว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านให้นามว่าวุชิตังพรหมจริยังกตังกรณียัง มันได้เสร็จงานทางพุทธศาสนาทั้งการละกิเลสทั้งการบำเพ็ญธรรมเข้าเพื่อเข้าสู่ใจ เรียกว่ายุติสิ้นสุดลงไปแล้วถ้าเป็นรับทานก็อิ่มแล้วทั้งหวานทั้งคาว ไม่มีอะไรบกพร่องแล้วนี่เรียกวุชิตังพรหมจริยัง คือเสร็จงานในพุทธศาสนาหรือเรียกว่าเสร็จงานในการกินแล้วว่างั้นก็ได้ทั้งหวานทั้งคาวรวมกันอยู่ในคำว่าเสร็จบทอิ่มแล้วนั่น หวานก็อิ่มคาวก็อิ่มเรียบร้อยแล้ว เรียกว่ากินข้าวอิ่มแล้วนี่มุจิตังละกิเลสก็ละได้โดยสิ้นเชิงแล้วบทธรรม จิตกับธรรมบริสุทธิ์เป็นเดียวกันแล้วนั่นเรียกว่าวุจิตังพมจริยังตั้งแต่วันนั้นต่อไป พระอรหันต์ไม่เคยได้ละกิเลส ตั้งแต่วัน วุจิตังพมจริยัง ได้โผล่ขึ้นหัวใจไปนั้นเสร็จงานแล้วฆ่ากิเลสนี่ฆ่า หมดโดยสิ้นเชิงแล้วธรรมะเต็มภูมิ บริสุทธิ์เต็มตัว แล้วนั่น ท่านว่ากระตังกริยางานที่จะทำให้ยิ่งกว่านี้ไปอีกไม่มีนั่นบอกไว้แล้ว ไม่มีมีเท่านี้เสร็จแล้ว ตั้งแต่วันนั้นต่อมาพระอรหันต์ ทุกทุกพระองค์ท่าน จึงไม่มีคำว่า ในละกิเลสอีกแม้ไม่เห็นสายไม่มีหมด ที่ทุกข์ก็หมดไปกับกิเลสตัวเป็นสาเหตุสร้างทุกข์นั่นแหละ สากิเลสมีมากมีน้อยมันก็สร้างทุกข์ซึ่งเป็นเสี้ยนเป็นน้ำอยู่ภายในใจมากกว่านั้นเป็นหอกเป็นแหลมเหลาเท ทุ่มเข้าไปในหัวใจสัตว์โลกโลกจึงดีดจึงดิ้นตลอดเวลา หาความสุขไม่ได้เพราะแหลมเหลาของกิเลส มีขั้นหลายหลายขนาดมันทิ่มแทงลงไป บางขนาดถึงเป็นบ้าไปเลยก็มีนั่น มันหนักมากคิดมากยุ่งมากวุ่นมาก จนไม่มีสติสตังยับยั้งตัวเองแล้วกลายเป็นคนบ้าไปเลย นี่คือพวกหอกพวกแหลมเหลาของกิเลส ละเอียดลงไปจากนั้นก็เป็นคนธรรมดาเราที่ไม่เป็นอย่างนั้นก็เป็นคนธรรมดาแต่ยอมรับว่าทุกข์เหมือนกัน หากไม่ทุกข์ถึงขนาดนั้น ละเอียดลงไปกว่านั้นเราที่นี่มีสติปัญญาพิจารณาเห็นเหตุผลความเคลื่อนไหวของใจว่าคิดไปชั่วหรือดีประการไหนมันตกมันตีกันเรื่อยเรื่อยละกันไปเลย จนกระทั่งสิ้นสุดไม่มีอะไรเหลือแล้วภายในใจ วิธีทางพระมจริยังก็ประกาศป้างขึ้นภายในใจพร้อมกับสันทิฏฐิโก ด้วยความเป็นผู้รู้เองเห็นเองนั่นประจักษ์ ตั้งแต่วันนั้นมาแล้วกิเลสตัวใดก็ไม่เคยมี พระอรหันต์จึง ไม่มีละกิเลสอีกกิเลสไม่มีแล้วพระอรหันต์จึงไม่มีคำว่าทุกข์ ภายในหัวใจพระอรหันต์ทุกดวงไม่มีคำว่าทุกข์เลย แม้ไม่เห็นไม่ทรายไม่มี มีก็มีแต่ทุกข์ตามธาตุตามขันธ์ซึ่งเป็นเรื่องของสมมุติ ที่ทั่วๆไปก็ยอมรับกัน ท่านก็เป็นธาตุเป็นขันธ์อยู่เหมือนโลกอันนี้ไม่ใช่อรหันต์มันธาตุขันธ์ดินน้ำลมไฟ มันก็ยอมรับสิ่งที่เป็นสมมุติด้วยกันความทุกข์ความสุข มันก็ยอมรับกันเจ็บท้องปวดศีรษะมีเหมือนกัน เป็นแต่ว่ามีอยู่ภายในขันธ์ ไม่ได้ไปเข้าแทรกซึมในจิตใจให้ท่านได้รับความทุกข์เดือดร้อนเหมือนแต่ก่อนที่มีกิเลสอุปทานอยู่เลยนั่น กิเลสเป็นตัวอุปทาน ท่านสิ้นสุดนั่นครั้งที่คำว่าบรมสุขก็มีตั้งแต่ขณะขาดกิเลสขาดสะบั้นลงไป ธรรมะบริสุทธิ์เต็มที่แสดง บรมสุขขึ้นมาท่านที่เรียกว่านิพพานเที่ยง ความสุขอย่างยิ่งคือพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขขัง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งหรือความสุขอย่างยิ่งคือพระนิพพานก็ไม่ผิด นั่นแหละท่านว่าเที่ยง คือคำว่าเที่ยงกฎไตรลักษณ์ซึ่งเป็นสมมุตินี้ไม่เข้าไปแทรกได้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ไม่มี เรียกว่านิพพานเที่ยง อันเป็นอย่างนั้น นี่เต็มภูมิ ของพุทธศาสนาเรานี่สอนเต็มภูมิเลย หาที่ต้องติไม่ได้พุทธศาสนาเป็นศาสนาชั้นเอก เป็นศาสนาของผู้สิ้นกิเลสมาสอนโลกเพื่อความสิ้นเพื่อความสิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิงเหมือนกัน ไม่ผิดทาง เรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบตรัสไว้สมบูรณ์แบบแล้ว ให้ก้าวเดินตามนี้มรรคผลนิพพานจะคงเส้นคงวาหนาแน่นไปตามผู้ปฏิบัติ ตามสายทางของพระพุทธเจ้าที่สอนเรียบร้อยแล้ว ถ้าผิดจากนี้ไม่ไม่ได้เป็นผลละใครก็ตาม ถ้าผิดจากคำสอนแล้วผิดทางแล้ว นี่ภาคปริยัติกับภาคปฏิบัติมันต่างกันอย่างนี้นะ ถ้าว่าเราไม่เรียนมาก็ ต้องโดนตลอดเนี่ยเรื่องเขาติฉินนินทาโจมตีเพราะหลวงตาไม่ได้ ทุกวันนี้ไม่ได้เทศภาคปริยัตินะ เรียนมาอย่างนั้นก็ไม่ได้จิตมันไม่แยกออกไปเลย ก็มาเห็นตัวมันเนี่ยไปตามรอยมันหาอะไรก็พูดอย่างนี้สิ ตามรอยโคก็ไปถึงตัวโคแล้ว แล้วจะยังจะตามหารอยโคอีกหาอะไร ก็ตามรอยเพื่อหาตัวมันเจอตัวมันแล้วไปหารอยมันที่ไหนมันเงาของมันต่างหาก เงาก็อยู่กับตัวของมันนั่นแล้ว นี่เมื่อภาคปฏิบัติจับเข้าไปจะไป เจอตัวจริงตัวจริงเช่นโคเป็นต้นเจอเข้าไปแล้วไปหาอะไรอีก เนี่ยภาคปริยัติ ให้ตามรอยสอนวิธีตามรอยโคภาคปฏิบัติคือการตามรอยโค ไม่ปล่อยไม่วางรอยก็เข้าถึงตัวโค เมื่อถึงตัวโคแล้วปริยัติท่านก็หมดความนั่นไปความจำเป็นหมดไป เรื่อยไม่ว่าจะอะไรสอนให้เข้าหาตัวจริงตัวจริงเมื่อเจอตัวจริงแล้วก็ละก็ถอนกันเท่านั้นเองก็ไม่มีอะไร จะไปหาตัวงมเงาอะไร นี่เวลาเทศเราพูดอย่าง กงไปกงมาภาษาธรรมเป็นกงไปกงมาเลย ไม่มีคำว่าเหยียบย่ำหรือยกยอไม่มีเอาความจริงออกมากลางไปเลยว่าไปตามความจริง อย่างทุกวันนี้จะว่าเทศแต่ว่า มันไม่ไปปริยัติยอมรับทันที เขามันไม่ไป เวลาเทศก็ถอดจากนี้แล้วก็มันอยู่กับนี่นี่ธรรม ไม่ได้อยู่กับตำรับตำราอันนั้นแปลนของธรรมชื่อของธรรม ตัวองค์ธรรมจริงๆอยู่ที่นี่กิเลสจริงๆอยู่ที่ใจละกันที่นี่ถอนนี่ตามที่ท่านสอนไว้ แล้วมันก็เจอกันที่นี่ทั้งหมดนั่น เวลาเทศก็ขึ้นนี่เลย มากน้อยหนักเบาเลยมันอยู่นี่หมดแล้วจะไปหาที่ไหนอีก เทศเราจากที่นี่ไปเลย นี่ภาคปฏิบัติจึงต่างกัน เทศ การเทศภาคปฏิบัติเข้าข้างในล้วนๆเทศภาคปริยัติออกนอก วิ่งใส่คัมภีร์นั้นวิ่งใส่คัมภีร์นี้ เราเรียนมากี่คัมภีร์ ปริยัติเรียนมามันจะแยบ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 ไปสู่คัมภีร์นั้นคัมภีร์นี้ที่เรียนมา นี่ภาคปริยัติ เวลาเทศก็ออกนอก ภาคปฏิบัติ มันรู้ภายในเวลาเทศก็ออกจากภายใน ไม่ว่าธรรมะขั้นใดออกจากภายในล้วนๆยิ่งจิตบริสุทธิ์สุดส่วนนั้นแล้วออกจากภายในทั้งนั้นเลย ไม่ออกไปข้างนอกนั่นทำแค่อยู่ที่ใจ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ใจ แล้วถอดออกไปเป็นพระไตรปิฎกเป็นธรรมะ นอกใจไป เป็นเงาของธรรมไปก็ไม่ผิด หรือร่องรอยของธรรมก็ไม่ผิด เวลาปฏิบัติแล้วมันก็รวมที่นี่หมดที่ใจ ตรัสรู้ผลที่ใจแล้วเทศ จนกระทั่งบรรลุนิพพานนั่น ขึ้นที่ใจขึ้นที่ใจ ธรรมะอยู่ที่ใจ แล้วเมื่อยังมีผู้ปฏิบัติอยู่ ถ้าผู้ของเรานี้จะได้ตักตวงเอาความสงบเย็นใจมรรคผลนิพพาน ด้วยกันด้วยกันไม่มีแต่คำว่าตำรับตำราคำว่านกขุนทองแก้วจะขาแก้วขาเต็มปากอยู่เฉยนะ มีนกแก้วด้วยอยู่ในนั้นแก้วเจ้าขาด้วย มีทั้งชื่อนกแก้วด้วยมีทั้งธรรมจริงด้วยทั้งธรรมความจำด้วยประจักษ์ที่ใจอันเดียว นั่นเนี่ยถ้าตั้งใจปฏิบัติถ้าฆราวาสก็ให้ตั้งใจปฏิบัติตามเพศของฆราวาส พอเป็นความร่มเย็นเป็นสุขได้ทั่วหน้ากันนะมีศีลมีธรรม เมตตาสงสารซึ่งกันและกัน เห็นใจเขาใจเรา ไม่เอาแต่ใจเราเป็นประมาณอย่างเดียวซึ่งเป็นความเสียหาย เพราะเป็นการกระทบกระเทือนคนอื่น ให้เขาเดือดร้อนเสียใจ จากใจของตัวที่บอกพอใจดุพอใจ โกรธพอใจพอใจแค้นเขาความโกรธไม่ใช่ของดีออกไปที่ไหนก็ระบาดเป็นฟืนเป็นไฟไปเหมือนกันหมด เราระงับความโกรธไม่ให้มันออกมันก็ไม่ไม่กระทบกระเทือนคนอื่นไม่เสียหายนี่เรียกว่ารักษาน้ำใจกัน เพราะมนุษย์เราอยู่ร่วมกันเขามีใจเรามีใจ จะพูดแต่ละคำพินิจพิจารณาก่อนก่อนที่จะพูดเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษประการใดถ้าเป็นโทษเราระงับไว้เสีย เอาถ้ามันจะเป็นประโยชน์มากน้อยก็เปิดออกไปตาม เหตุตามการนั้นก็ถูกต้องอยู่ด้วยกันเป็นผาสุกนั่น เนี่ยมนุษย์เรา ศีลห้าพอสมบูรณ์แล้วนะมนุษย์เรา ถ้ามีศีลห้า เต็มแล้วสมบูรณ์ทั้งนั้นอ่ะ เรื่องแต่มันไม่มีจะทำไมไม่มีก็ขอให้มีไม่มากก็น้อยอยู่ภายในศีลห้านี้ จะหนักแน่นในข้อใดก็ให้หนักแน่น เบาข้อใดเจ้าของก็รู้เองอ่อนแอข้อใดเจ้าของก็รู้เอง เราหนักแน่นข้อใดมั่นใจข้อใดเจ้าของรู้เอง แล้วได้ผลมากเพียงไรโทษที่เกิดขึ้นจากการล่วงละเมิดศีลนี่มันมีทั้งใกล้ทั้งไกลไปโดยลำดับนะแล้วศีลข้อไหนที่จะกระทบกระเทือนใกล้ใกล้เคียงที่สุดคือศีลข้อไหนดูเอานั่นก็เป็นอย่างนั้น ความจริงมันก็ใกล้เคียงเหมือนกันนั่นแหละหากที่มันจำเจอยู่ตลอดเวลามันมีนั่นแล้วก็พยายามระวังนี่เสีย ทำก็อบรมจิตใจให้มีความสงบเย็นวันหนึ่งวันหนึ่ง พักใจบ้างด้วยภาวนา ปล่อยใจตั้งแต่ตื่นนอน ถ้าไม่มีความหลับมาดับเครื่องแล้วตายทิ้งคนเรา นี่พออยู่ได้ก็เพราะมีการหลับนอนมาดับเครื่องคือความคิดความปรุงด้วยสมุทัยกิเลสตัณหาปรุงได้ตลอดเวลา เวลาจะหลับนอนก็ระงับอันนี้ไปเสียกิเลสตัวปรุงก็ระงับ นั่นเป็นยังไงนี่ให้เราระงับด้วยธรรม บทบริกรรมภาวนาเป็นน้ำดับไฟปัจจุบันจะเห็นความสงบเย็นใจเกิดขึ้นในขณะที่ภาวนาเรียกว่าเกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นแหละ เกิดแน่ๆไม่สงสัยไม่มากก็น้อย ถ้าเราได้พยายามระมัดระวัง เข้มงวดกวดขันไม่ยอมให้มันคิด ถึงมันจะคิดไปเรื่องอะไรเอาพุทโธอัดเอาไว้ ไม่คิด พระพุทธเจ้าเลิศด้วยธรรมต่างหากไม่ได้เลิศด้วยกิเลสนี้นะ เราจะเอากิเลสมา เก่งกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ เอาพระพุทธเจ้าเข้ามาพุทโธธัมโมสังโฆเรียกว่าธรรม เอามาบังคับใจเรา บังคับหลายครั้งหลายหนต่อไปจิตก็สงบสงบให้เห็นชัดๆเมื่อสงบเห็นชัดๆแล้วเราก็เห็นโทษอย่างความวุ่นวายของใจที่กิเลสลากออกไปเอาไฟมาเผาตัวเรา ในทันทีทันใดนั้น เห็นความสงบเย็นใจเห็นคุณค่าแล้วเห็นโทษของมัน แห่งความวุ่นวายในขณะเดียวกันนี่ว่าการพิจารณาภาวนานะ พุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ ลงในจุดภาวนานะรากแก้วอยู่ในนั้นแก่นอยู่ที่พุทธศาสนาในภาวนานะ ทานศีล เหล่านี้เหล่านี้เป็นกิ่งก้านสาขาดอกใบแตกมาจากลำต้นคือภาวนานี้ทั้งนั้นให้รักษาลำต้นนี้ให้ดีกิ่งก้านสาขาดอกใบจะชุ่มเย็นไปหมดคนมีความหนักแน่นในธรรม ในจิตใจคือร่างภาวนาเนี่ยไม่ต้องบอกเรื่องการให้ทานรักษาศีลมันเป็นห้อนไปเองนะมันหนักหนักแน่นเข้าไปเองเข้าไปเองเมื่อรากแก้วของมันได้ฝังแน่นแล้วทางจามานะอาละกอ